ชมครับ ดาวร้ายผู้มากด้วยความสามารถการแสดงด้านหน้าเวที นะครับ
เดี๋ยวเพลงนี้ขอมอบให้น้อง
ครับผม เช็ค เจฟ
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 เขาเคยไปร้องแล้วเถียงกับคุณแม่เขาอยู่
ฮะ
เสมอตุ้มหานางเตียงก็ส่งเสียง ร้องเพลงลิเก
ปรบมือหน่อยแล
เห็น้หนุ่มสาวฮาเฮ
ว สุดยอด
ชะเอย
ใจคอไม่ดี
มาดูลิเกเงินกีบเนื้อ เลี้ยวมองหาคู่ชมตรูนางอยู่ไกล ริบเมื่อ ดูลิเก เงินกรีบรองจีบเจ้าเหมือนยาจกเงือ เสมอปังหนางมองก็หม่นมอง หัวใจจังเลย เห็นคนรักทำเฉยเธอเอ่ยเราก็เลยเศร้า โศก
ไม่ตกล่องนิดนึง
รุ่นน้องรุ่นพี่เขาก็มีกันแต่แม่ยกเงอ
เต็มที่
เราไม่มีคู่กกเหมือนกับนกที่ไรคู่นอน แม่แม่อยู่ไหน
ว้าว
มองไปไม่มีนาโลง
เต็มไปหมดเนี่ย
หรือผมเป็นตัวโกงแม่ชมยง จึงไม่มาสอน ทิ้งไอ้เปาะร้องไห้เสียใจโศกาวร เราไรคู่กอดนอนใจบังอ่อน ไม่น่าคิดคอด เสมอตุ้มหานางเตียงก็ส่งเสียง ร้องเพลงลิเก
เขาเป็นเหี้ยอะไรของเขาไม่รู้สิ
เห็นหนุ่มสาวฮาเฮชะเอยมาดูลิเกข่าวโอด หัวใจมันเศร้า แฟนเรามาทรยศเนอ หนีไปชอบคนอื่นหมด พี่ต้องโอด ร้องไห้ โศกา
นี่นะครับอัจฉริยะด้านหน้าเวที
สุดยอด
มาตรฐานลิเกไทยไอ้เป๊าะดาวร้าย